เหรียญ10 บาท 2 สี พ.ศ.เดียวกันคือพ.ศ. 2539 ระหว่างเหรียญหมุนเวียนกับเหรียญที่ระลึกควรเก็บเหรียญไหนมากกว่ากันเหรียญไหนผลิตน้อยกว่าเหรียญไหนผลิตเยอะกว่า เอาละครับสวัสดีครับทุกคนทุกท่านมาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp channel fc นะครับและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมารีวิวระหว่างเหรียญ10 บาทพ.ศ.เดียวกันคือพ.ศ. 2539 ระหว่าง เหรียญหมุนเวียน และเหรียญที่ระลึกก็คือเหรียญกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นะครับ ว่าเหรียญไหนผลิตเยอะกว่ากันเหรียญไหนผลิตน้อยกว่าและเหรียญไหนน่าเก็บสะสมและมีอนาคตมากกว่ากันนะครับ ก่อนจะไปรับชมผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับและขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่ติดตามและรับฟังคลิปวิดีโอของผม สำหรับเหรียญ10 บาท 2 สีที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนะครับผลิตขึ้นมาปีแรกคือปีพ.ศ. 2531 ผลิตขึ้นมาทดแทนการใช้ธนบัตรใบละ10 บาทนะครับ ซึ่งเราผลิตออกมาทั้งหมด 8 ปีกว่าจะมีเหรียญที่ระลึกปีแรกนะครับ ส่วนจำนวนการผลิตนะครับถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนปีพ.ศ. 2539 จะมีจำนวนการผลิตทั้งสิ้น 17,086,000 เหรียญ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับที่ผลิตขึ้นในปีเดียวกันคือปีพ.ศ. 2539 เหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษก สำหรับเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกนะครับสร้างในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์ครบ50 ปีนะครับ มีด้วยกัน2บล็อกก็คือบล็อกไทยนะครับผลิต 61,490,000 เหรียญส่วนบล็อกอิตาลีผลิต120 ล้านเหรียญนะครับทั้ง2บล็อกนี้นะครับผลิตรวมกัน 181,490,000 เหรียญนะครับ จำนวนการผลิตค่อนข้างที่จะห่างกันนะครับ แต่ถ้าพูดถึงราคานะครับสำหรับเหรียญหมุนเวียน ถ้าเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2539 จะมีราคาตามหนังสือคู่มือสำหรับ เหรียญ UNC หรือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้นะครับ อยู่ที่เหรียญละ 180 ถึง 200 บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็น เหรียญกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นะครับ เหรียญ UNC หรือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่เหรียญละ 100 ถึง 150 บาทนะครับ ราคาของเหรียญหมุนเวียนนะครับ จะมีราคาสูงกว่าเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากเหรียญหมุนเวียนมีการใช้ในระบบหมุนเวียน และมีการตกหล่นสูญหาย จำนวนการผลิตก็เลยน้อยกว่า และส่วนหนึ่งด้วยนะครับ มีการเรียกเก็บ เข้ากองกษาปณ์สำหรับเหรียญที่ชำรุดหรือเหรียญเก่าๆ และนำไปหลอมเป็นเหรียญใหม่นะครับ ส่วนถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ จะไม่ได้มีการเรียกเก็บเข้ากองกษาปณ์เพื่อไปหลอมเป็นเหรียญใหม่ด้วยนะครับ ทำให้เหรียญหมุนเวียนจะเป็นเหรียญที่หายากและมีจำนวนการผลิตที่น้อยกว่านะครับ แต่ถ้าจะพูดถึงแง่ของการเก็บสะสม เก็บยังไงให้มีความสุข เก็บให้ลูกหลานดู ก็เก็บเถอะครับ เก็บได้ทั้งเหรียญหมุนเวียนและเหรียญที่ระลึกนะครับ สำหรับเหรียญในสมัยรัชกาลที่ 9 ทุกเหรียญมีคุณค่าและ มีราคาทุกเหรียญสำหรับผมนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับ ที่รับชมรับฟังคลิปวิดีโอ สำหรับวันนี้ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีเงินมีทองใช้มีสุขภาพที่แข็งแรง สวัสดีครับ